กราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังเสียงธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ หลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ซึ่งได้นำเสนอท่านที่เคารพไปว่าด้วยเรื่องธรรมปาฏิโมกข์ ซึ่งเรื่องนี้มีทั้งหมดถึง สิบหก ตอน ในครั้งที่ผ่านมานั้นได้นำเสนอท่านว่าด้วยเรื่องไม้อิงสามขาศาสตราสามอัน โจรฉกรรจ์สามก๊ก ป่ารกสามดง เวียนวงสามวน ทุกทนทั้งสามโลก มาถึงคราวนี้ จะเป็นตอนที่เจ็ดว่าด้วยเรื่อง เขาโคกสามเนิน ซึ่งวันนี้ จะนำเสนอเป็นตอนที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพติดตามรับฟังในโอกาสนี้ ขอบพระคุณครับ
การบรรยาย ที่เรียกว่า ธรรมปาฏิโมกข์ เป็นครั้งที่เจ็ดในวันนี้ จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า เขา โคก สาม เนิน ขอให้ทบทวนมาแต่ต้น ไอ้ที่เรียก โดยหัวข้อต่างๆเหล่านั้น จึงจับฉวยให้ได้ว่ามันเป็นเรื่องสิ่ง ที่มีอยู่ภายในตัวเรา ไม่ใช่ในหนังสือ และก็ไม่ใช่อยู่ตามผิวโลกตามพื้นดิน ตามชื่อนั้นๆชื่อนั้นๆมันเป็นเพียงอุปมาเท่านั้น ตัวจริงของมันคืออะไร ต้องมองเห็น หรือจับตัวให้ได้ ขอให้ทบทวนมาตั้งแต่ครั้งแรกที่สุดว่า ไม้ค้ำสามขา คือพระรัตนตรัย ก็อยู่ในตัวเรา ศาสตราสามอันศีลสมาธิปัญญา โจรฉกรรจ์สามก๊กคือโลภะโทสะโมหะ ป่ารกสามพงทิฏฐิสาม เวียนวงสามวน ก็คือ กิเลสกรรมวิบาก ทุกทนทั้งสามโลกเพราะโลกมีเพียงสามโลก ก็หมายถึง เรื่องในใจในตัวของคน เดี๋ยวนี้ก็มาถึงคำว่า เขาโคก สามเนิน อุปมาเหมือนกับเนินเขา ซึ่งมีอยู่สามเนิน ก็เป็นชื่อของกิเลส ประเภท มานะ คือความ สำคัญมั่นหมาย กิเลสที่ชื่อว่ามานะ มีลักษณะเปรียบเหมือนกับโคกหรือเนิน แล้วก็เนินใหญ่เหมือนกับเนินเขา มีความหมายว่ามันโผล่ขึ้นมา มันมีความหมายว่ามันดันขึ้นมา แล้วกดลงไปยาก เรียกว่า เนิน บางทีก็มีเรียกอีกด้วยคำอีกคำหนึ่งว่าอังคณะ คำนี้ก็แปลว่าเนิน ถ้าเป็นชื่อของกิเลสแปลว่ากิเลสดุจเนิน อังคณะแปลว่ากิเลสดุจเนิน เนินก็คือที่ที่มันสูงเป็นโคกขึ้นมา มานะ ถ้าเราเข้าใจคำว่ามานะ ก็จะรู้สึกได้เองว่ามันควรจะอุปมาด้วย ของที่สูงขึ้นมา ตุงขึ้นมาพองขึ้นมาบวมขึ้นมา บางทีก็ใช้คำว่า วาโตหรือวาตะคือลม ที่เบ่งพองขึ้นมา ถ้าตรงกันข้ามเรียกว่าไม่มีวาตะคือนิวาโต ก็หมายความว่าไม่จองหองพองขน วาตะแปลว่าลม เบ่งขึ้นมา นี่คือการจองหองพองขน นี่ กิเลสเพียงดังลมกิเลสเพียงดังเนิน ตอนนี้เรียกว่า มานะ หมายถึงมานะที่เป็นดุจเนิน เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความ ทุกข์ยากลำบากคือเกิดเรื่องแล้วก็เป็นทุกข์ และถ้าหมดมานะ ก็คือเป็นพระอรหันต์ ขอให้ รู้ไว้ว่า ถ้าหมดกิเลส ดุจจะเนินดุจจะลมโป่งหรือว่า มานะนี่แล้วมันก็เป็นพระอรหันต์ ในความหมาย หนึ่ง คือมันต้องสิ้นกิเลสอาสวะอะไรด้วยเหมือนกันมันจึงจะสิ้นมานะ ขอให้รู้จักในสิ่งที่เรียกว่า มานะนี่ให้ดีๆ จะรู้จักตัวเองมากขึ้น จะรู้จักกิเลสมากขึ้นจะรู้จักความหมดกิเลสมากขึ้น เรามีกิเลส ที่เปรียบด้วยเนิน ด้วยโคกด้วยเนิน อยู่ เป็นพื้นฐาน ตั้งแต่เกิดมา จนกระทั่งตาย คือความสำคัญมั่นหมายว่า ตัวเรา หรือของเรา ซึ่งในภาษาไทยเรามีคำใช้สะดวกสะดวกว่าตัวกูว่าของกู